สบายดีพี่น้องปองปายสุขุสุคน ทั้งฝั่งลาวทั้งฝั่งไทย และก็ทั้งต่างประเทศ เพื่อนสนิทมิตรสหาย ทางยูทูบ YouTube เนาะ มื้อนี้ก็ มาแต่ขุดมัน มันแซงพี่น้องเอ้ยมันแซง หัวงามๆ แล้วก็สิล้าง ล้างแล้วก็สิต้ม กำลังล้าง ผู้ใดแน่เด้เคยกิน หลังจากเราเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วยามนี้มันก็ ขุดมันแซงนะ มันแซงมันแซง ต้มเฮ็ดแนวใด ต้มแล้วก็กินบ่ โอ้แป้งนัวก็มี อายิโนโมโตะบ่แม่นโฆษณาเด้อ เอาออก <laughs> เขาบ่ได้ให้ค่าโฆษณาบ่ถ่าย มาถ่ายมันแซงให้แหล้วให้พี่ให้น้อง เอฟ ซี เราได้เบิ่งได้ชม มัน
ล้างแล้วก็ต้ม
บ้านนอกคอกคานาเรา
ล้างแล้วแล้วก็ต้ม ต้มมากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มีแต่หัวงามๆ
อืมดังไฟ สิต้มมันแล้ว ค่ำยามแลงพี่น้องเอ้ยมืดตื้อๆ อืม ไปทางใดก็มืด อากาศก็หนาวหนาว ดังไฟต้มมันแซง กินตอน จักสิกินตอนใดล่ะกินตอนนี้แหละมันสุกกิน แน่ เฮ็ดเหี้ยฮอดพี่น้องเอ้ย
กระเด็นเลย
มันแซงเหี้ยมันมืด นี่เหี้ยฮอดพี่
มันโดดออก
เอ้า
มันไม่ตีนกระโดดออกเลย
ล้างใหม่ ยันพยาธิยันโควิดติดนี่นี่
โอ้
มาเด้อมาเด้อพี่น้องป้องปายสุขุสุคนมากินนำกันเด้อ กำลังต้มนะ แซ่บๆบ่จักบาทนี่เนาะ ยังล้างบ่ทันแล้ว
ต้มน้ำไว้ต้มหวานน้ำเด้
เออ สิได้แบ่งส่วนแบ่งสรรปันส่วน เฮ็ดหวานนำตัวนี้ต้มกินสดๆ ตัวนั้นก็ยังล้างตื่มอยู่ รวยพดแล้วพดแล้ว ใกล้สิสุกแล้วเด้ อ้าวสุกแล้วสุกแล้วเป็นอายต้วนต้วน เป็นอายตวดตวดอยู่พี่น้องเอ้ย นี่หัวใหญ่ๆ หัวใหญ่ๆ อืม มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มันแซงมันแซง สุกแล้วสุกแล้ว หัวบักใหญ่หัวบักใหญ่ แซ่บๆพี่น้องเอ้ย กินนำกันนะมันสุกเลย นี่ แซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บ นี่นี่ก็ดึกแล้ว เอาขอมกขอบใจทุกทุนาทุกภาคทุกส่วนพี่น้องปองปาย เมื่อสุขุสุคน ฝั่งลาวฝั่งไทย เพื่อนมิตรสหายอยู่ทางแดน ที่เขามาเบิ่งมาชมฝาก กดซับ กดไลค์ คอมเมนต์เนาะ ขอขอมกขอบใจสบายดี